ข้อดีข้อเสียตู้คอนซูเมอร์สำคัญแค่ไหนสำหรับคุณ EP ที่แล้วนะคะกินก็ได้อธิบายไปแล้วว่าตู้ Consumer Unit เนี่ยมีกี่ประเภท นั่นก็คือ 2 ประเภทนั่นเองค่ะ ตู้แรกก็คือตู้แบบ Plug On แล้วตู้ที่ 2 ก็คือตู้แบบดินเลียวค่ะสำหรับ EP นี้ค่ะก็จะมาอธิบายว่าแต่ละตู้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง มีมาตรฐานอะไรบ้าง แล้วแต่ละประเทศเนี่ยเขานิยมติดตั้งตู้แบบไหนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตู้แบบแรกค่ะก็คือตู้แบบเกาะรางนะคะ ตู้แบบเกาะรางคืออะไร ก็คือตู้ที่ต้องนำเมนเบรกเกอร์ไปเกาะกับรางเหล็กแล้วใช้สายไฟเพื่อเชื่อมต่อตู้ค่ะสำหรับมาตรฐานตู้ตัวนี้นะคะ ก็คือมาตรฐาน EN 60715 ค่ะ ประเทศที่นิยมใช้เนี่ยจะเป็นประเทศโซนยุโรปค่ะ อย่างเช่นประเทศเยอรมันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าตู้1ตู้เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างและประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะ ตู้ตัวนี้นะคะก็คือตู้แบบเกาะรางรุ่น Nano Plus จาก Nano Electric Product ค่ะ แล้วกินจะมาแกะให้ดูว่าในตู้เนี่ยมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของตู้แบบเกาะรางรุ่น Nano Plus นะคะ จาก Nano Electric Product ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ มีสีขาว ตัวตู้เนี่ยจะเป็นวัสดุเหล็กค่ะ ส่วนตัวฝาจะเป็นวัสดุพลาสติก ก็จะเห็นไฟสีแดงตรงนี้ก็คือไฟแสดงสถานะการทำงานของตู้ค่ะ แล้วก็ตัวฝาเนี่ยจะเป็นฝาพลาสติกค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเปิดได้ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับการปิดก็กดไปนิดเดียวก็ปิดได้แล้วค่ะ เดี๋ยวกินจะมาอธิบายว่าข้างในเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ อุปกรณ์ภายในตู้ที่มีมาให้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือคู่มือค่ะ ก็จะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการประกอบ รูปภาพการต่อสายไฟ คุณสมบัติหรือว่า Q&A ค่ะ ก็ถือว่าครบถ้วนมากๆเลยค่ะ ก่อนต่อนะคะ แนะนำให้อ่านคู่มือ อ่านให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยต่อ ต่อไปเป็นสายไฟค่ะ เอาไว้ต่อไฟแสดงสถานะหน้าตู้ค่ะ ต่อจากด้านบนนะคะ ถ้าไฟจากการไฟฟ้ามา ไฟสีแดงจะติดค่ะ การต่อเข้าด้านล่างค่ะ ไฟจากการไฟฟ้าก็จะมาปกติค่ะ แต่ถ้าเรา on เบรกเกอร์ ไฟสีแดงก็จะติดค่ะ แต่ถ้าเรา off เบรกเกอร์ ไฟสีแดงก็จะไม่ติดค่ะ ตัวนี้คือถุงฝาปิดกับน็อตค่ะ ตัวฝาปิดนะคะ เอาไว้ปิดหน้าตู้ค่ะ เวลากรณีที่เราใส่เบรกเกอร์ไม่เต็ม เราก็ใช้ฝาปิดตรงนี้เพื่อความสวยงามค่ะ บัตรบาร์ทองแดงค่ะ บัตรบาร์ทองแดงนะคะ จะเอาไว้เชื่อมระหว่างเบรกเกอร์แต่ละตัวค่ะ ส่วนตรงนี้คือ terminal ค่ะ terminal นะคะก็จะมีอยู่ 2 อันค่ะ คือ terminal ground กับ terminal neutral ค่ะ terminal ground นะคะ เอาไว้เป็นจุดเชื่อมต่อกับสายดินค่ะ ส่วน terminal neutral นะคะ เอาไว้เป็นจุดเชื่อมต่อของ neutral ค่ะ ส่วนตรงนี้คือรางปีกนกค่ะ รางปีกนกตรงนี้นะคะสำหรับให้เบรกเกอร์ยึดเกาะค่ะ ถ้าเราเอาลูกย่อยออกเราก็จะเห็นรางปีกนกอย่างชัดเจนค่ะ การดูเบรกเกอร์ที่เป็นระบบเกาะรางนะคะ ดูได้ที่ข้างหลังเบรกเกอร์เลยค่ะ ก็จะมีสลักล็อกไว้สำหรับยึดเกาะรางค่ะ หรือว่าดูที่แง่งเขี้ยวก็ได้ค่ะ สำหรับข้อดีของตู้นี้นะคะ คือข้อแรกอุปกรณ์ราคาไม่แพงค่ะ ข้อ 2 สามารถปรับตำแหน่งอุปกรณ์ได้ตามต้องการค่ะ ส่วนข้อ 3 นะคะ ใช้กับอุปกรณ์ยี่ห้ออื่นได้ค่ะ แล้วก็มีความแข็งแรงคงทน แล้วก็ใช้งานได้นานด้วยนะคะ มีข้อดีไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีข้อเสียนะคะทุกคน ตู้เกาะรางตัวนี้มีข้อเสียก็คือ การติดตั้งเนี่ยจะใช้เวลานานกว่าเมื่อเทียบกับตู้ plug on ค่ะ แล้วการ maintenance เนี่ยจะมีความยุ่งยากกว่าเมื่อเทียบกับตู้ plug on เช่นเดียวกันค่ะ
นาโน